เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมา ดึงแครอทกันนะจ๊ะ
แสดง
ความอร่อย เลือกแล้วหนึ่งสองสาม ยะ อุ้ย โคเวอร์เป็นกระต่าย
กินเลยค่ะ กินเลย กินโชว์ค่ะ
ขี้ดิน
โอ้ใหญ่เลยเนี่ย
โอ้
เบบี้แครอท
มาเลยฮะทุกคน
อู้
อันใหญ่มาก อันนี้เป็นว่าเบบี้แครอทนะคะทุกคน แต่ว่าดูไซส์แล้วมันคงจะไม่ใช่เบบี้แล้วนะ <laughs> ดูพอเก้านี้คือต้นใหญ่ขนาด
แต่
น้อยเดียว เบบี้เวอร์